คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะนี่พบกับซ้อต้ามาแล้วนะจ๊ะจะพามาเล่นเกมขุดทองในค่าย พีจีสล็อตกันนะทุกคน วันนี้มีทุนมา 250 บาทเนาะอ่ะเรามาเปิดกันที่ bet 6 บาทไปก่อนแล้วกัน 30 หมุน ดูซิจะมีอภินิหารเกิดขึ้นหรือเปล่า ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะลิงก์แปะอยู่หน้าช่องนะคะมีทั้งหมด 3 ช่องนี้ ว้าว มาแล้วแมตช์แรกจ้า เลิศหรือเปล่าล่ะ252 บาทเลยเด้อ แมตช์แรกเปิดได้สวย แล้วก็หายไปเลย แมตช์แรกมาดี มาดีปุ๊บหายไปเลยอุ้ยเข้าฟรีจ้า เลิศเลิศเลิศเลยละ เริ่มเลย ขอแบบเลิศเลิศเลยละกันมีทุนมา250ดูซิจะปั้นได้ถึงเท่าไหร่ เพื่อแบบวัยรุ่นทุนน้อยอยากหล่อยอะไรอย่างนี้ อยากหล่อยๆอะไรอย่างนี้ ก็จิ้มวาบใต้คลิปได้นะพี่แต่ว่าดูก่อนดูแบบให้มันจบก่อนนะ ถ้ามันไม่เลิศก็ไม่ต้องตามเด้อ ยังไงสิ เลิศ มาละแมตช์ที่2 96 บาทอารมณ์จอเกิน เข้าฟรีรอบนี้อารมณ์จอมาก <laughs> เพิ่งจะจ่ายมา100 เดียว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว หมุนสุดท้ายยังไง ปึ้ง อ่อม อ่อมมาก อ่อมหมูอ่อมแมวมาก ไปกันต่อ เบ็ด6 บาทนะ ยังไงสิ เลิศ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  เออให้มันมาแบบนี้หน่อยไม่ใช่แบบ อารมณ์จออารมณ์ใจเกินขี้กากเนี่ย Scatter อย่าลืมนะคะพี่ๆฝากกดติดตามด้วยนะใครจะเข้ามาทำกิจกรรมนะคะร่วมกันก็ จิ้มวาบใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มีกิจกรรมมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่เลยล่ะ เลิศเลิศ เพิ่งจะได้เท่าไหร่650 700โอ้ก็กำไรอยู่นะอุ้ย เข้าฟรีอีกแล้วเบท6เบท6อีกแล้วเบท6จะจ่ายเท่าไหร่รอบเมื่อกี้จ่ายมา100 กว่าบาท รอดูรอบนี้สิ เลิศเลิศปะ เลิศหมา ว้าว ขี้กระโตยปะ แมตช์แรก42 บาท อุ้ยแต่ว่าได้ฟรี5 หมุนเด้อ แจมอยู่ ยังไง คูณ10มาละ คูณ10มาละ72 บาท วันนี้ดูเหมือนกักกักนะ แต่อีก12หมุนเนี่ย เผื่อจะมาแบบท้ายพายุ เลิศ เริ่มมาดีมีทรงทรงเริ่มมา ทรงเริ่มมี210 บาท เพราะว่าเราเล่นเบทต่ำเนาะทุกคนเนาะมันก็เลยแบบอารมณ์จอนิดนึง แต่ว่าเบท6 บาทเข้าฟรี2 รอบก็ยัง ว้าวแล้วเด้อเราไม่ได้ซื้อถือว่าได้กำไร เลิศคูณถึง100ไปเลย ตึ้งอุ้ย322เริ่มมาละ ทรงเริ่มมาวาจาเริ่มมี ไปกันต่อ ยังไงจ๊ะอีก7หมุนขอเลิศเลิศ ขอเลิศเลิศ ขอจึงจึงปึ้งปึ้ง โอ้ยอย่างวะ ได้ฟรีอีก5หมุนก็ยังดีไปกันต่อ ไปกันต่อ คูณให้ถึง100ไปเลย330เฮ้ยแต่ก็จะพันแล้วนะ พันแข้งพันขาน่ะ <laughs> ล้อเล่น เอา อย่างวะ โอ้ย อะไรเนี่ย ยังไงสิ มาดีหรือเปล่า ปึ้ง แม่นี้ขี้แตกเลยล่ะ <laughs> ขี้แตกกี่โมง 270 กว่า อ่ะโอเค ก็เลิศอยู่ 1,269 นะทุกคนนะ ใครจะไปหลอยตามนะคะ ก็ จิ้มได้นะจ๊ะใต้คลิปมีวาร์ปอยู่นะคะสำหรับวันนี้เอาทุนมา 250 ได้ 1,900 ก็คือเลิกแล้วหนีก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย